ตู่ นพพล โพสต์แซ่บ อาหารแสลงไม่ควรบริโภค คือ มะตูมกับกาละแม เรียกว่าวงการบันเทิงร้อนเป็นไฟกันเลยทีเดียว กับเรื่องราวของคนบันเทิงที่เกี่ยวพันกับโควิด สิบเก้า ล่าสุด ตู่ นพพล โกมารชุน ออกมาโพสต์แซ่บในเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยระบุว่า อาหารแสลง เสาะท้องและเป็นพิษคือ มะตูมกับกาละแม งานนี้อ่านแล้วต้องเอามือทาบอกกันเลยทีเดียว แชร์กันสนั่นโลกออนไลน์เลยทีเดียว หลังนักแสดงรุ่นใหญ่ดีกรีผู้จัดชื่อดังอย่าง ตู่ นพพล โกมารชุน ออกมาโพสต์แซ่บในเฟซบุ๊กส่วนตัว ได้ระบุข้อความว่า อาหารแสลง เสาะท้อง และเป็นพิษ ไม่สมควรบริโภคคือ มะตูมกับกาละแม งานนี้ทำเอาโลกออนไลน์ลุกเป็นไฟ และมีการนำโพสต์ของตู่มาแชร์ต่อกันอย่างมากมาย เนื่องจากมีประเด็นการเชื่อมโยงกับข่าวโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเสริมที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักทั้งเรื่องของการไม่ป้องกันตัวจากโควิด สิบเก้า นั่นเอง